วันนี้วันที่แปดกรกฎาคมนะครับหกเจ็ดครับ มาถ่ายทำทุเรียนนะครับผม ครบอายุสี่ปีพอดีวันนี้ครับ ก็ มาดูกันครับผม เมื่อเก้าวันที่แล้วครับผมได้ใส่ปุ๋ยปนินทองเก้าเก้าเก้านะครับ ยอดที่ออกมานะครับผม ก็เขียวครับแต่ ยังไม่ได้โตเต็มที่นะครับผม เขียวแล้วก็มีเงาบ้างครับมีเงาเงานะครับ ต้องรออีก อาทิตย์นึงครับน่าจะโตเต็มที่แล้วนะครับ เมื่อเช้าฝนตกไปนะครับผมนี่ก็ยังฟ้าร้องอยู่มีแดดสลัวสลัวครับ พอใช้ได้ครับผม กี้หมอนทองนะครับผมตัวนี้เป็นนวลทองจันทร์ครับ ตัดยอดไปครับผม ใบเหลืองก็เขียวมานิดนึงครับผมแล้วก็ ใบดูลักษณะชี้ชันชูชันขึ้นครับ พร้อมที่จะแตกยอดแตกแตกใบใหม่นะครับผม เป็นนวลทองจันทร์นะครับผม ต้นนี้หมอนทองครับผมแล้วก็ต้นนี้ก็หมอนทองครับ แต่งกิ่งไปครับผมหน้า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 ฝนนะครับผม โรคเยอะครับ โรคก็มาแล้วครับ อันนี้ยอดนะครับผม กำลังจะ แตก โรคเริ่มมาแล้วนะครับผม ที่ผมเจอก็จะเป็น โรคใบจุดสาหร่ายครับผม เจอกับทุกต้นเลยครับ อันนี้เป็น นวลทองจันทร์ครับ บางต้นเหลืองครับผมก็รอครับรอรอใบใหม่ครับ ตอนนี้ก็เหลืองครับผม เขียวขึ้นมานิดนึงครับ แต่ใบที่ แก่แล้วนะครับมันไม่โตนะครับผม นอกจากว่า ใบชุดใหม่มานะครับ แต่งกิ่งไปเยอะครับผมหลายกิ่งเลย นี่ครับ เจอโรคครับผม ช่วงหน้าหน้าฝนนี้นะครับผม โรคเยอะครับนี่ครับเป็นโรคใบจุดสลายครับเป็น เป็นเหมือนสนิมครับผม บางคนก็บอกว่า ราสนิมครับแต่ไม่ใช่นะครับ ตระกูลนี้มันไม่ใช่รานะครับมันเป็น เป็นสาหร่ายสีเขียวครับ ที่มาจากดินครับผม แล้วก็แพร่พันธุ์โดยการที่ว่าปลิวไปด้วย ปลิวไปอีกต้นหนึ่งได้นะ เป็นใบ ใบเอ้ยไม่ใช่เป็น เป็นสาหร่ายสีเขียวนะครับผมแต่ที่เห็นสี สีส้มๆก็คือมันแก่ครับมันแก่ตัวนะครับ คืออายุมันเยอะครับมันก็เลยเป็นกลายเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้หมอนทองครับผม สวยใช้ได้ครับแต่งกิ่งไป เจออีกแล้วนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับผม หลายต้นหลายกิ่งเลยนะครับผมมันจะเป็น เป็นส้มๆครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรครับผม โคนใหญ่ครับตัดยอดนี้โคนใหญ่มากครับท่านผู้ชมดูนี่ครับผม สองกำมือนะครับผมถึงจะหุ้มนะครับ อายุสี่ปีครับ แต่งกิ่งไปก็กิ่งก้านก็ดูดีครับ สวยใช้ได้เลยครับผม ใบก็ ใหญ่ขึ้นมานะครับผม ตอนที่ใส่ปุ๋ยใหม่ๆใบก็จังเล็กๆนะครับนิดๆตอนนี้ใบใบก็เริ่มโตขึ้นครับ ฝั่งนี้จะยาวหน่อยครับผมตรงนี้มันจะสั้นเพราะว่า ต้นนี้ก็หมอนทองครับผม ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีกิ่งครับเจอลมครับ เจอลมตีใบตียอดหักครับ ตอนนี้ยอดก็กำลังจะมานะครับผมข้างบนก็เริ่มแตกแล้วแต่ข้างล่างก็กำลังทยอยแตก หมอนทองจะ แตกยอดจากข้างบนครับผมที่ผมสังเกตมานะครับ อันนี้ ทองหลินจงครับ ยอดกำลังจะแตกครับผม ปลูกซ่อม ตัวนี้มูซันคิงครับผม ดู ยอดข้างล่างยังแตกครับ เป็นโรคนะครับผม ก็คือโรคใบหยุดสลายนะครับมันขึ้นที่ยอดเอ้ยขึ้นที่ต้นนะครับผมแล้วก็ขึ้นที่กิ่งครับผม ทำให้มักจะนี่ครับผม เป็นรูเป็นรูอยู่นะครับผมทำให้กิ่งมักจะแห้งนะครับ มองไม่เห็นครับมืดครับเนี่ยกิ่งแห้งอย่างนี้นะครับคือ มีโรคนะครับผมทั้งฟิวซาเรียมทั้ง ใบจุดสลายนะครับผม บางคนก็ เรียกใบ อะไรอะเชื้อราสนิมนะครับแต่ไม่ใช่ครับ ที่ผมอธิบายมาก็คือว่ามันเป็นเกิดจาก สาหร่ายในดินนะครับผม นี่ครับผม เจอครับผมนี่ครับเต็มเลยครับตรงนี้ครับมันก็ทำให้แตกนะครับพอแตกแล้วท่ออาหารก็ ส่งไปถึงยอดไม่ได้ครับทำให้โทรมนะครับ มันก็พยายามแตก ยอดมาใหม่นะครับตรงนี้มันจะเป็น กิ่งประธานแทนนะครับผมตรงนี้ที่มันไม่เป็นไรนะ ส่วนตรงนี้แตกโอ้โหเยอะครับ นี่ครับ กิ่งแตกกิ่งอะไรนะครับผม สงสัยผมคงต้องตัดนะครับ เป็นหลายต้นครับโซนนี้เป็นดินเหนียว ต้นนี้โอ้โหยิ่งเละเทะเลยครับ ดูครับผม อาจจะ เป็นไฟท็อปทลาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่เห็นก็คือว่า ใบจุดสลายครับผมกิ่งแห้ง วิธีป้องกันนะครับ ก็ฉีดพ่นยานะครับผม ตอนนี้ยาผมหมดมันยังไม่ได้ฉีดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ฉีดมานานนะครับ เมื่อก่อนผมฉีดคอปเปอร์ออกซิออนไลน์นะครับผม นี่ครับแตกอย่างนี้ ข้างบนก็โทรมครับ ใบโทรมครับ อาหารไปไม่ถึงครับ นี่ครับก็จะพยายามแตกยอดมาใหม่ครับแตกยอดที่อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ ทองทองหลินจงนะครับผม ปลูกนานแล้วมั้งครับเนี่ย ปีกว่าแล้วครับจะเข้าสองปีครับ ส่วนมากเขาใช้ ใช้ยาป้องกันยาฆ่านะครับผมก็คือตระกูล ในหมวด เอ็ม หนึ่ง นะครับผม ก็มีพวก copper oxy ออนไลน์นะครับแล้วก็ อะไร copper oxide แล้วก็อะไรอะ ฮิวปัสออกไซด์นะครับผม คิวปัสออกไซด์นะครับ ประมาณนี้สามตัวนะครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม เออ ตัวนี้อยู่ข้างในใบสวยอยู่นะครับ มูซันคิง ฟ้าเขาร้องดีจังเลยถ่ายโทรศัพท์เนี่ยเสียวๆอยู่ครับ เมื่อเช้ามานะครับโอ้กิ่งหักครับ นี่ครับผม เสียดายมากครับผมฉีกเลยครับ น่าจะหนักครับผม นี่ครับฉีกผมเอาออกแล้วนะ ฉีกที่ยอดตรงโน้นนะครับผม ทำให้โล่งเลยทีนี้ แต่งกิ่งไปโล่งแล้ว กิ่งมาฉีกอีกนะครับ โล่งเลยครับ ตัวนี้ก็ โทรมครับใบเหลือง ตัวนี้ครับเห็นว่าที่มันฉีกนะครับผม ดูแล้วไม่ค่อยมี กิ่งก้านเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็โทรมครับใบเหลืองครับ เกิดจากนี่แหละครับผม ปัญหาเรื่องหน้าร้อนที่แล้วนะครับ แล้วก็พอเข้าหน้าฝนมาครับปั๊บเลยครับผมเจอโรคทันที อันนี้มูซันคิงครับผม มีปัญหาเยอะครับกับโรคนี้ครับผมทุเรียนเล็กไม่ว่าทุเรียนใหญ่นี่ครับ แตกครับ นี่ นี่ แกะไปนี่แห้งไปหมดเลยนะครับผมนี่ครับ แตกครับ แต่กรณีแตกแบบนี้นะครับผม แตกอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นที่ว่าผมโยงกิ่งด้วยก็ได้นะคือมันไม่ใช่ธรรมชาติของมันนะครับ คือมันชี้ชันขึ้นกระโดงขึ้นแล้วผมก็โยงกิ่งไงครับเอาเชือกโยงเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะแตกนะครับผม แต่ว่าพอโยงลงมาแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็จะปล่อยนะครับเดี๋ยวมันก็จะฟื้นตัวของมันนะครับ โยงกิ่งคือให้พยายามออกด้านข้างนะ ไม่งั้นเรากิ่งมัน เอ่อ จะไปตามชะลูด เหมือนกับกิ่งประธานนะครับผม มันจะแซงกิ่งประธานนะครับมูซันคิงมักจะเป็นกิ่งประมาณนี้ ไม่ค่อยออกข้างเหมือน หมอนทอง ตัวนี้มูซันคิงครับผม ยอดเยอะอยู่ครับ ใบก็เริ่มแตกนะครับยังเล็กๆอยู่ครับผม ก็เหลืองครับ เหลืองนิดนึงครับ รอครับผมรอใบชุดใหม่ ที่ซ่อมไปก็ตายก็มีครับอันนี้ยังรอดนะครับผมมูซันคิงตัวเล็ก อันนี้ไม่เหลือครับเด็ด อันนี้มูซันคิงครับผม ยอดแตกมาใหม่ก็เขียวอยู่ครับแต่ไม่ได้ใหญ่นะครับใบมัน เพราะมูซันคิงใบไม่ค่อยใหญ่อยู่แล้วนะ นอกจากแบบสมบูรณ์จริงๆนะครับผม ยอดเยอะแต่ใบไม่ใหญ่ ใบเล็กแต่ยอดใบนี้ใบเยอะครับผม ยอดข้างบนยังโทรมอยู่นะครับ ไอ้ยา ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้มูซันคิงครับ ยอดกำลังจะแตกเหมือนกันครับ ก็ดูทรงๆตัว แต่เริ่มเห็นยอดแล้วแหละ แต่ยอดจะสวยหรือเปล่านะครับต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับเป็นยอด เล็กๆ ตัวนี้นวลทองจันทร์ครับผม ตัวนี้ก็นวลทองจันทร์ครับ ใช้ได้ครับไม่ถึงกับสวยมากครับผม ตัวอะไรวะนกอะไรวะ นกกดนกอะไรวะ ทองจันทร์ โอเคครับผมประมาณนี้ท่านผู้ชม สำหรับสี่ปีนะครับอายุทุเรียนของผมนะครับผมก็พอใจครับผม เพราะว่า เราก็มือใหม่ด้วยครับ ก่อนจะ กว่าจะรู้กว่าจะอะไรโอ้เยอะครับ กว่าจะรู้สาเหตุกว่าจะรู้อาการนะครับเราต้องศึกษากันเยอะครับ นี่ครับผม ทุเรียนผมเพิ่งจะโตนี้แหละครับผมเพิ่งจะโตมาประมาณปีกว่าๆนะ แต่ก่อนนี้ดูดูไม่ได้เลยครับย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมช่วง ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงใหม่ๆก็ได้นะครับผม ไม่โตเลยครับแล้วก็ไม่สวยนะครับใบก็ไม่ค่อยมีสมัยแต่ก่อนนะ แต่หมอนทองต้นนี้โอ้โตดีครับโตเอาโตเอาครับ โอเคครับผม ทุเรียนแปลงเล็กก็ ดุมๆดอนๆนะครับผมก็มีต้นสวยอยู่ครับ ก็ดูแลกันไปครับ ก็มี โตบ้างไม่โตบ้างครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมทุเรียนต้นเล็กนี่ทองบางสะพานนะครับ พอใช้ได้ครับผม คลิปนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผม ลาไปก่อนแล้วนะครับผมรักนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ